สวัสดีค่ะ เราชื่อมะเหมี่ยว นางสาวพรพรหมขวัญจันทร์หอม โรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ เป็นวัยรุ่นม สี่ Gen Z ที่มีใจรักสิ่งแวดล้อม ตอนเราเป็นเด็ก พ่อกับแม่เราสอนให้เราแยกขยะ กินข้าวให้หมดจาน ใช้น้ำ ไฟ ให้คุ้มค่า ปลูกต้นไม้ ปลูกผัก เราเข้าใจมาโดยตลอด เป็นเพราะว่าครอบครัวเรามีสมาชิกหลายคน เราเลยต้องประหยัด เมื่อโตขึ้นถึงได้รู้ว่าอีกเหตุผลหนึ่ง นั่นก็เป็นเพราะโลกของเรากำลังเผชิญอยู่กับสภาพภูมิอากาศที่เปลี่ยนแปลง โลกร้อน ร้อนขึ้นเรื่อยๆ ร้อนไม่เคยแผ่ว จนตอนนี้ทั่วโลกเปลี่ยนจากคำว่าโลกร้อน เป็นโลกเดือดกันแล้ว นั่นเป็นเพราะเทคโนโลยี และอุตสาหกรรมที่พัฒนาอย่างก้าวกระโดด คนบนโลกก็มีจำนวนเพิ่มมากขึ้น ในขณะเดียวกันก๊าซพิษจากโรงงานอุตสาหกรรม หรือจากการเผาไหม้ และไอเสียของเชื้อเพลิง โดยเฉพาะแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ซึ่งเป็นก๊าซเรือนกระจกที่มีสัดส่วนมากที่สุด เป็นตัวการที่ทำให้โลกของเราร้อนขึ้น และนำไปสู่ภัยพิบัติต่างๆ และที่สำคัญในตอนนี้คือ พี เอ็ม สองจุดห้า แล้ว Gen Z อย่างพวกเราจะรออะไร มาทำ The Decarb Mission ลดคาร์บอนให้โลก cool กันสำหรับเราขอนำเสนอแนวคิดการลดคาร์บอนไดออกไซด์ในชุมชนดังนี้ ข้อที่ หนึ่ง ชุมชนต้องผลักดันเทคโนโลยีที่มีศักยภาพในการลดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ เช่น แผงโซลาร์เซลล์ใช้หลอดประหยัดพลังงาน เพื่อให้ไฟสว่างบนท้องถนน ข้อ สอง ชุมชนควรกำหนดนโยบายลดคาร์บอนฟุตปรินท์ในครัวเรือน และในเทศกาลต่างๆ เช่น ตรุษจีน ก็งดการจุดประทัด เผากระดาษ ปีใหม่หรือคริสต์มาสก็ใช้ของตกแต่งที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม หรืองดจุดธูปเทียน ก็ลดคาร์บอนไดออกไซด์ได้เยอะอยู่นะ ข้อ สาม ชุมชนต้องมีนโยบายกำจัดขยะที่เหมาะสม เช่น จัดพื้นที่สำหรับใช้แยกขยะในชุมชน ทำปุ๋ยหมักเพื่อผลิตก๊าซชีวภาพ ข้อ สี่ สร้างจิตสำนึกให้คนในชุมชนลดการใช้พลังงาน และสร้างกิจกรรมรณรงค์ เช่น ตลาดนัดสีเขียว จิตอาสาทำแนวกันไฟ ข้อที่ ห้า ประชาสัมพันธ์ผ่านทุกช่องทางให้ได้มากที่สุด เกี่ยวกับการลดคาร์บอนไดออกไซด์ การเลือกใช้พลังงานสะอาด รวมถึงให้ความสำคัญสนับสนุนกฎหมายด้านสิ่งแวดล้อม เช่น พระราชบัญญัติอากาศสะอาด กฎหมายควบคุมมลพิษทางอากาศ กฎหมายที่เกี่ยวข้องกับการควบคุมการจัดการขยะพลาสติก เอาล่ะ ทีนี้ก็ถึงวิธีการลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ในชีวิตประจำวัน ในกิจกรรมส่วนตัวของเรากันได้ง่าย ๆ ทำได้ไม่ยาก หนึ่ง บริโภคอย่างพอเพียง ไม่กินทิ้งกินขว้าง กินอาหารให้หมดจาน ข้อนี้ถ้าทำดีๆ ลดได้มหาศาลเลย เพราะว่าขั้นตอนการผลิตตลอดจนการเดินทางถึงโต๊ะอาหารล้วนต้องใช้ทรัพยากรและพลังงาน ซึ่งก่อให้เกิดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เป็นจำนวนมาก ไหนจะน้ำ ปุ๋ย ไหนจะการขนส่ง พลังงานที่สูญเสียไปตอนประกอบอาหารอีก พยายามลดเนื้อสัตว์ และหันมาทานผักผลไม้ตามฤดูกาลในท้องถิ่นให้มากขึ้น ได้ทั้งสุขภาพและลดโลกร้อน สอง ลดการเกิดขยะและหาทางใช้ให้ถึงที่สุด ลดการใช้พลาสติกและไม่ทิ้งเรี่ยราด เพื่อลดการปนเปื้อนไมโครพลาสติกในสิ่งแวดล้อม ซื้อของไม่รับถุง กดสั่งอาหารไม่รับช้อนส้อมพลาสติกไม่รับเครื่องปรุง พกภาชนะส่วนตัวที่ใช้ซ้ำได้ เช่น แก้วน้ำ กล่องข้าว ช้อนส้อม หลอดดูด ช่วยลดขยะ single use แยกขยะชนิดต่างๆ บางอย่างก็ขายได้เงิน เช่น ขวดเพชร กระป๋อง กระดาษ บางอย่างนำไปบริจาคได้ เช่น กล่องนมใช้ทำฝาบ้านได้ ซองวิบวับใช้ทำบล็อกปูถนน หรือเม็ดพลาสติกที่ทำจากพลาสติกยืด แต่ถ้าไม่รู้ว่าขยะในมือต้องทำอย่างไร ถ้ามันแห้งอาจตัดได้ ก็ส่งไปบริจาคที่บริษัท เอ็น สิบห้า เพื่อเผาเป็นเชื้อเพลิงไปเลย และอย่าลืมแยกขยะอิเล็กทรอนิกส์ด้วยนะ ซึ่งความรู้ในการแยกขยะหาได้จากสื่อออนไลน์ทั่วไปเลยนะคะ สาม ช่วยกันประหยัดพลังงานในชีวิตประจำวัน ลดการใช้พลังงานไฟฟ้าในบ้านด้วยการปิดเครื่องใช้ไฟฟ้า หรือดึงปลั๊กออกเมื่อไม่ใช้งาน เลือกใช้อุปกรณ์และเครื่องใช้ไฟฟ้าที่มีสัญลักษณ์ประหยัดไฟเบอร์ ห้า และหลอด แอล อี ดี ใช้อุปกรณ์ที่เป็นพลังงานสะอาด เช่น รถยนต์ไฟฟ้า โซลาร์เซลล์ วางแผนและตรวจสอบเส้นทางก่อนออกเดินทาง หากไปทางเดียวกันควรไปด้วยกัน และหากมีโอกาสอาจเลือกใช้ระบบขนส่งสาธารณะ ระยะทางไม่ไกลก็หันมาใช้จักรยานหรือการเดิน ใช้น้ำอย่างประหยัดไม่เปิดน้ำทิ้งไว้ การใช้กระดาษให้ครบสองหน้า เลือกใช้ผลิตภัณฑ์ที่ซื้อเติมใหม่ได้ สี่ ใช้ทรัพยากรอย่างรู้คุณค่า เลือกซื้อผลิตภัณฑ์ หรือเลือกใช้บริการที่ใส่ใจต่อสิ่งแวดล้อม โดยสังเกตได้จากฉลากบนสินค้า หากสิ่งของเครื่องใช้อุปกรณ์ในบ้านชำรุด ให้ลองซ่อมแซมก่อนทิ้ง ห้า หันมาช่วยกันปลูกต้นไม้ หก ลงมือทำและบอกต่อ ข้อสุดท้ายนี้สำคัญที่สุด วิธีการไม่ได้ยาก ทุกคนรู้ว่าต้องทำอย่างไร เพียงแค่เราเริ่มต้นทำเท่านั้นเอง มาช่วยกันทำภารกิจ The Decarb Mission ลดคาร์บอนให้โลกคูลตั้งแต่วันนี้กันนะคะ สวัสดีค่ะ